สวัสดีนะครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้เราจะมาส่องอัปเดตใหม่นะครับซีซั่นแปด แล้วก็กับเจ้าตัวคุกกี้ใหม่นะครับปลาไหลไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาดูจากประกาศในเกมก่อนละกันนะครับ เผื่อมีอะไรเพิ่มเติมมา มีกิจกรรม Wonder Crab นะครับ อันนี้น่าจะ อ๋อ ไอโหมดอะไรนั่นปะอืม แล้วก็กิจกรรมหีบไม่จำกัดนะครับ เปลี่ยน Breakout เปลี่ยนแปลงการสรุปผล อี พี พิเศษ แล้วก็เลือกสุ่ม skin คุกกี้ อ่า อันนี้ปกตินะครับ ตู้ skin skin เยลลี่ เพิ่มรางวัลโฆษณาเหรอ โอ้ มีอะไร มีน้ำมันกีวีด้วยเหรอ <laughs> แล้วก็ตัด land สี่สอง สี่ขีดสอง ห้าขีดสอง หกขีดสอง แล้วก็เปลี่ยน map Master Land แก้ไข bug แล้วก็ปรับสมดุลเกม นี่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 กระเบนมอคค่านะครับ เปลี่ยนแปลงให้ใช้มี โอ้โห เพิ่มคะแนนสัตว์ทะเล เพิ่มคะแนนพุ่งตะ มีเพิ่มแล้วก็มีปรับ มันเป็นคนละตัวเลยปะเนี่ยนะครับ แล้วก็เพิ่มโบนัสคู่ผสมกองใหญ่สายฟ้านะครับ แล้วก็ฉลามเชอร์เบต นี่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 ลดความเร็วพื้นฐาน แปดเปอร์เซ็นต์ และเปลี่ยนแปลงให้ไม่ใช้เอฟเฟกต์บนโบนัสไทม์ แล้วก็เพิ่มคะแนนบาบาบานะครับ อุ้ยนางฟ้าทะเลเหรอ เปลี่ยนแปลงให้ใช้เอฟเฟกต์ขยายร่างขณะใช้ความสามารถตัวใหญ่ เพิ่มพลังชีวิตสะทำไมต้องสามหน่วยวะ อ่าไม่เป็นไร แล้วก็โอ้ย buff เพิ่มคะแนนผลึกเยลลี่ทะเลผลึก อุ้ย อยู่ดีๆก็ buff นางฟ้าทะเลเฉยว่านะครับ คือในคลิปก่อนอ่ะ คลิปนี้คลิปเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมได้วิเคราะห์ไปใช่ไหม ก็ในคลิปทีมงานเขาไม่มีการพูดถึงนางฟ้าทะเลเลยนะ รอบนี้มาก็ทำการ buff เฉย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นตัวลูกรักสำหรับใครหลายๆคนเลย แล้วก็ lobster นะครับ เปลี่ยนแปลงให้ไม่คำนึงถึงพื้นทั้งหมดเมื่อโจมตีสามระดับ อาจจะเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็โอ้ยแต่ไม่มีการเพิ่มคะนงเพิ่มคะแนนนะ แต่มันแต่เข้าใจได้มันอาจจะไปเพิ่ม patch หน้า เพราะว่าเหมือน skin มันยังไม่มาป่าวะ เดี๋ยวต้องไปเช็คดูนะครับ อ่า แล้วก็โอ้ปรับ buff กองใหญ่สายฟ้าอันนี้เอาไม่ใช่หอยไข่มุก หรือหอยไข่มุกจะไป buff patch หน้าหรือเปล่านะครับ นี่โบนัสคู่ผสมบาบาบานะครับ เร็วหลบหนีโอเค มาดูโหรอบนี้เหมือนกิจซีซั่นแปดแล้วเนาะไอ้ข้างล่างมันก็เปลี่ยนนะ มันมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ นี่หูยนางฟ้าทะเล buff นะครับ น่าสนใจ น่าสนใจ legend buff แล้วก็ร้าน skin นะครับมาอยู่ตรงนี้นี่เอง เฮ้ย สรุปไอ้นี้มัน อ๋อ ได้จากร้าน ร้านครั้ง ร้านกิวหูย skin โอ้ชิบหายแล้วผมแม่งไม่มีเหรียญกิวเลยว่ะ <laughs> ผมไม่ได้วิ่งเลยดิ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเอายังไงกับมันดี โอ้แต่มันอยู่ตั้งสองเดือนนะครับ อันนี้ก็ออกได้จากการเติมแพ็คนะครับ ไหมเดี๋ยวก่อนมันมีเซตด้วยเหรอ มีเซต skin ด้วย เซต skin มันเพิ่มอะไรอ่ะ อ๋อ มันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับ อืม แต่เซต skin มาเพิ่มอะไรป่าวะ น่าจะไม่เนาะ น่าจะแค่แบบเป็นของประกอบเฉยๆว่า เอ้ย รู้ว่าอันนั้นเป็นอันนี้เป็นเซต อันนี้เป็นเซต อ๋อ นี่นี่นี่แล้ว นี่ โอ้ ขึ้นเป็นเซตเลยนะครับ อุ้ย ก็ ก็ดู ก็ดูดีขึ้นนะ มันดูง่ายดีนะครับ อ่า แล้วตัวพวกนี้มีเซตไหม ไม่มีเซตนะครับ อ๋อ เห็นเนี่ยมันมีเซตด้วยเนาะ ป๊อปปิ้งไม่มี ไฮเดนเยีย เซต skin ไม่มีเหรอ แล้วมันขึ้นทำไมวะ อ๋อ นี่นี่นี่ โอเค skin lobby อืม ขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วผมไม่ได้มีครบทุกอันนะ skin lobby พวกอีเวนต์ผมไม่ได้เล่นเลย แล้วก็ skin yearly นะครับ แล้วก็กาชา อ่า เราปลดล็อกแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง สุ่มเลือกสมบัติอันนี้เปลี่ยนไหม เอาหน้าเหมือนเดิมเนาะ สุ่ม skin นะครับ เป็นปลาไหลไฟฟ้า แล้วฉลาม แล้วฉลามมันมีโอกาสเจอไหมในเนี้ย ไม่มั่นใจว่ะ แล้วก็ skin yearly นะครับ ดูอะไรต่อดี โอ้โห อันนี้ไอ้น้ำมันกีวีเคยดูโฆษณาเหรอ เออ เออ อยู่ดีรถ อ้าว ต้องใช้น้ำมันอะไรสักอย่างวะ ลืมแล้ว <laughs> ช่วย อันนี้คืออะไร อ๋อ ตามหาน้ำมัน แล้วตามหาน้ำมันจากไหนอะ กดดูโฆษณานี่พีคเลยนะ ฟับ อื้อหือ ได้เหรียญหนึ่งหมื่น อ๋อ ถ้าจะดูเพิ่มก็กด กดดูโฆษณาได้ ดูอะไรก่อนดีวะ มันเยอะไปหมดเลยวะ Open Pass มีอะไรเปลี่ยนไหม เหมือนเดิม เหมือนเดิม ผมจำได้ว่ามันมีซีซั่นไหนไม่รู้เว้ย Open Pass เปลี่ยนของนะครับ อ่า แพ็กเกจ แพ็กเกจ กดตรงไหนวะ แพ็กเกจ อ่ะ น่าจะตรงนี้ ซีซั่นแปด อ๋อ นี่คือเขาเรียกว่าแพ็คใหญ่ใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ได้เพชรหมื่นห้าลูกบาทหมื่นหนึ่งนี่เยอะนะ อู้ แล้วของแถมเติมรอบ อ๋อ เติมได้ห้าครั้ง เติมรอบที่ห้าแถมเพชรหมื่นห้าเลยเหรอ อันนี้ก็แพ็คร้อยกว่าบาทแพ็คเล็กนะครับ โอ้โห แถม potion เนาะ อันนี้ตั๋วสุ่ม skin yearly ปลาไหล ปลาไหลก็น่าจะเหมือนไอ้ Shining Muscat นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห โอ้ แบบนี้เลยเหรอ เป็นแพ็คที่ซื้อแล้วนางฟ้าทะเล แล้วก็ candy จะเต็มเลย เพราะว่า buff มาขายแพ็คด้วยเลยนะครับ โอ้โห ขายแบบนี้เลยเนาะ เพิ่งเคยเจอนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงเอา แพ็คพวกนี้คือซื้อแล้วเลเวลเต็มเลย แสดงว่าแผ่นนี้นางฟ้าทะเลน่าจะโหดนะครับ รายเดือนอันนี้ปกติตัวเอ๊ะมันมีอ๋อมีเขียวๆนี้น่าจะเป็นกิจกรรมดิ นี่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  เติมแพ็คแล้วได้ point ใช่ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะแพ็กเกจอุ้ยเดี๋ยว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 นะ เติมแล้วแถมแพ็คเหรอ พูดเป็นเล่นน่ะ อืมอ่าดูตรงกิจกรรมโอ้โหกิจกรรมแม่งเยอะมาก หีบไม่จำกัดนะครับ หีบไม่จำกัดรางวัลมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห legend เบิ่มเบิ่มเลยนะครับ ไหนดูหน่อยสิกิจกรรมอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ สามารถรับรางวัลรับรางวัลได้หนึ่งชิ้น ไอเทมที่ไม่ปรากฏ รายการของไอเทมที่ไม่ปรากฏจะมีคุกกี้เพชรสมบัติ skin ที่อัปเดตในซีซั่นแปด เช่นคุกกี้ปลาไหลไฟฟ้าและเอ้ยเดี๋ยวก่อน และคุกกี้เจ้าแห่งทะเลลึก เอ้ย อันนี้ spoil spoil ชื่อคุกกี้ใหม่ที่จะอัปเดตนะครับไอตัวเขียวๆอันนั้นอ่ะชื่อคุกกี้เจ้าแห่งทะเลลึก ชื่อแม่งก็อย่างกับ legend ผมว่า legend ชัวร์นะครับ แล้วก็ skin คุกกี้ skin เยลลี่โอเค อันนี้เข้าใจ แล้วก็ map นะครับ หีบไม่จำกัดสามารถเก็บได้สูงสุดโหมดละสิบอัน อ๋อมันมีโหมดอะไรบ้างอ่ะ โอ้ยกี่โหมดวะนั่นอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดโหมดเหรอ ผมนับได้แปดโหมดก็วันละแปดสิบอันเลยนะน่ะ เยอะจัดนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็กิจกรรมต่างๆโหวันหนึ่งอาจจะได้เป็นร้อยเลยนะ เป็นร้อยเลยนะเพ่แล้วก็แลกเอาเหรียญมาแลกได้นะครับ อ๋อ รางวัลล็อบบี้ที่บางอันเรามีแล้ว เราก็จะแลกเป็นร้อยอันเพชรได้เพื่ออ่ารับรางวัล ได้หีบมาแปดอันใช่ไหมมันคือแปดอันวะวะ ลองเปิดหน่อยดีกว่า เอาวะ มี part หีบไม่จำกัดด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ไหนดูสิหนึ่งดาว ผมจะได้ห้าดาวเลยป่าวะ เอ้ย แล้วถ้าเรามีแล้วมันจะได้ซ้ำไหม อ๋อ ซ้ำเมื่อกี้ skin เยลลี่ซ้ำก็เปลี่ยนเป็นถั่วนะครับ อุ้ยถ้าผมได้ skin ซ้ำก็ได้เป็นไอ้ผลึกดาวเกลือปะเนี่ย skin คุกกี้อ่ะ โอ้โห หนึ่งดาว <laughs> ไม่ดวงมันอนาถจังวะ และอันนี้อะไรแพ็คพาร์ทไม่จำกัด โอ้โห มันได้เป็น เปิดหีบได้ไม่จำกัดรวมแปดครั้ง โอ้อะเดี๋ยวสามสิบห้าบาทเอง ราคามันถูกอย่างวะ <laughs> แล้วก็ friendship อืม อุ้ยอุ้ยโอ้ข้ามไปเว็บเลยเว้ย ช่างมันไว้ก่อนนะครับ แพ็กเกจคืนกำไรซีซั่นแปดอ๋อ อันนี้ไม่มีไอไอนี่ไง ไอพอยเขียวอ่ะ อู้นี่ไง มันมี ก็ว่าทำไมตอนในคลิปทีมงานมันมีแบบกิจกรรมหีบเยอะ โอ้โห เยอะจริงๆ มีฉายาด้วยนะครับ โอ้ยแล้วอย่าว่าอย่างไงอย่างนี้เลยนะ แจกหีบด้วยว่ะ โหมันแจกหีบเยอะจังอ่ะ อันนี้ก็หีบ ดูเนื้อเรื่องย้อนหลังซะด้วยนะครับ อืม นี่ก็แจกหีบเหมือนกัน หีบมันอยู่ทุกที่เลยนะ ดูคุกกี้รันเนอร์อ่ะ มีอะไรไหมมีอะไรไหม หน้าเพลย์เมืองใต้ทะเลลึกนะครับ นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมนะโอ้เดี๋ยวดูดูแจกเยอะนะผมไม่ผมเห็นหน้าผมเห็นคนในกลุ่มแม่งขิงกันแบบว่าโอ้ยได้ legend legend ได้ตัว legend บ้าบ้าบ้าทำไมเราไม่ได้กับเขาบ้างวะเมื่อกี้แปดหีบนี่เกลือล้วนเลยนะครับมันแล้วแต่ดวงอ่ะเออคนคนที่ได้คนที่ได้เกลือเขาไม่มาขิงกันหรอกคนที่ดวงดีเท่านั้นถึงจะขิงนะครับแล้วก็เกมมันก็คนเล่นตั้งกี่คนอ่ะเออมันก็ต้องมีคนดวงดีบ้างก็เรื่องปกติเรื่องปกติ อ่ะ อ่าตรงนี้เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะครับ หมดแล้วปะวะที่เหลือเราจะได้เริ่มอ่ะทำปลาไหลดีกว่า ปลาไหลไฟฟ้านะครับปลาไหลไฟฟ้า โอเคปลาไหลไฟแลบนะครับอ้าวแล้วแล้วเลมอนเลมอนยังไม่อัพยังไม่มี buff อะไรเนาะ สงสัยน่าจะอัปเดตหน้านี่แหละนะครับ วิ่งปรับบอสน่าจะเหมือนเดิมมา โหคุกกี้อะไรนะเจ้าแห่งทะเลลึกปะวะ เออชื่อก็เท่ดีนะครับชื่ออย่างชื่อผมมัน legend ชัวร์ แล้วก็เนี่ยมันมีข้อมูลเสริมนิดนึงคือใน ในคลิปแรกของทีมงานในอัปเดตเนี้ยเขาบอกเลยนะว่าจะมี legend นะครับในซีซั่นแปด ไม่รู้จะอัปเดตหน้าอะไรไหมแต่ผมคิดว่าอัปเดตหน้าได้แหละนะครับก็ legend นะครับ โอ้ patch ก็เท่ากับว่าเหมือน legend สอง patch เลยเนาะ patch นี้ buff นางฟ้าทะเลก็ไม่รู้ว่า buff โหดไม่โหดเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ อัปเกรดอัปเกรดนะครับก่อน นี่ปลาไหลไฟฟ้า ก็เป็นการเพิ่มคะแนนเยลลี่อะไรเยลขึ้นที่ด้วยพลังไฟฟ้าแล้วก็เหยียบพื้นด้วยพลังไฟฟ้าอืม potion ผมเยอะนะครับอยู่ สามพัน level up ไหมอ๋อไม่ยังยังยัง นี่แล้วมันขึ้นข้างล่างด้วยเหรอเนี่ยนี่นี่นี่เนี่ย อ๋อมี skin นะครับผมขึ้นแบบนี้เลยมันก็จะเปลี่ยนเนาะ อันนี้คืออะไรอ๋อมีเซตเยลลี่ skin เยลลี่เดี๋ยวผมคงจะไปหาทีหลังน่ะคิดว่าเอาอยู่แล้วแหละนะครับ มาตี candy กันก่อน candy ใช้เจ้าตัวนี้นะครับ สี่สิบ let's go ไป พุ่งไปข้างหน้าด้วยพลังไฟฟ้าหมื่นหนึ่งทำลายสิ่งกีดขวางด้วยพลังไฟฟ้าห้าหมื่น หมื่นกับห้าหมื่น อุ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแสนเก้าเลยเหรออ๋อไปเพิ่มมันข้างบนหนักๆเหรอ สามแสนแปดนะครับโอ้โห แล้วก็บวกห้าเรียบร้อยครับ โอ้โหอุ้ย candy เลือกเอ้ยพร candy เลือกยากนะมีเหลืองมีชมพูทำลาย อ่ะผมตีมั่วๆไว้ก่อนแล้วกันนะ มั่วๆมั่วๆมั่วๆไว้ก่อน อยากได้สีรุ้งอ่ะอ่ะ ติดไว้ก่อนขำๆนะครับสัตว์เลี้ยงต่อสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็จะมี skin เนาะก็ได้จากการซื้อนะครับ เพิ่มจำนวนนับความสามารถสามครั้งเหมือนจะไม่ได้เกี่ยวกับพลังชีวิตนะครับ อ่าต้องใช้คริสตัลแล้วนะครับ โอ้ level up นะครับ ลุย คริสตัลผมไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าถ้าแผ่นหน้ามัน legend อ่ะผมก็เติมแพ็คเอาได้แหละนะครับ เหมือนเหมือนขวดผมขวดผมจะเหลือว่าขวดผมน่าจะไม่เหลือมั้งขวด legend อ่ะ ใช่ไหมขอดูก่อนนี้ขวด legend ผมน่าจะหมดตัวนะ อ่ามีอยู่สี่ขวดแต่ไม่เป็นไรอ่ะอย่าเติมเอาได้อยู่แล้วนะครับแล้วหลังเกมเขาขายแพ็คถูกลงอ่ะ มันก็เลยมันมันไม่กี่บาทเองนิดเดียวนิดเดียวนะครับ มีอะไรอีกไหมน่าจะหมดละมั้งถ้าที่ผมจะนึกออกอ่ะใครมีอะไรอยากเสริมก็ เสริมได้นะอ๋อนี่นะครับผมไม่เคยเล่นไอกิจกรรมจิ๊กซอว์เลยนะสารภาพตามตรงมันมันมานานแล้วละมั้ง นะครับอืมอะไรวะ ปลาก้างปลาก้างปลาอัปเกรดไปเลเวลเจ็ด ปลาก้างปลาคืออะไรวะ อ่ะช่างมันช่างมันไว้ก่อน โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตรอบนี้นะครับผมส่วน skin เดี๋ยว skin เดี๋ยวเราคงทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปหา skin ทั้ง skin เยลลี่แล้วก็ skin คุกกี้นะ แต่ผมอยากตั้งข้อสังเกตไว้อย่างหนึ่งนะ ก็คืออัปเดตหน้ามันเป็นตัว legend ใช่ไหมครับซึ่งถ้าใครจำได้ในคลิปที่เขาปล่อย teaser ตอนแรกมันมีอีกตัวหนึ่งหัวฟ้าๆเขียวๆอ่ะ อันนั้นอาจจะเป็นเวอร์ชันใส่ skin หรือเปล่าฉะนั้นมีโอกาสสูงที่คุกกี้ legend ในอัปเดตหน้าน่าจะมี skin มาพร้อมด้วยไม่ถึง skin คุกกี้ ฉะนั้นก็ถ้าใครจะสุ่มตัวนี้ก็อยากให้เผื่อใจไว้นิดนึงว่าเอ้ยมีสิทธิ์เป็นไปได้ผมว่าสูงนะที่ตัวใหม่ตัวหน้าเนี่ยจะมี skin legend ติดมาด้วยไอ้เจ้าตัวเจ้าแห่งทะเลลึกก็เผื่อลูกบาศก์ไว้หน่อยละกันถ้าสมมติใครที่แบบสายเก็บ skin legend นะครับแต่ผมก็คงเอาทุกอันอยู่แล้วแหละผมคงสุ่มเลยแล้วก็ผมคิดว่า skin legend อันใหม่คงเป็นตู้ใหม่เลยฉะนั้นถ้าใครจะเอามีแผนจะเอา skin legend อันนี้อยู่ไอ้ skin super epic ของปลาไหลไฟฟ้าอยู่แล้วอ่ะผมคิดว่าสุ่มได้เลยนะไม่ต้องรอคิดว่าเป็นแยกอีกตู้หนึ่งหรือใครจะไปรอสุ่มตู้นั้นแล้วเผื่อออกเจ้าตัวนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ละกัน นะครับแต่คือลูกบาศก์ผมเยอะอยู่แล้วผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเรื่องเรื่องสุ่มตอนนี้หรือรอตอนนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเอาหมดทุกอันอยู่แล้วนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ